สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาพาเด็กๆนะคะทำกิจกรรมเข้าจังหวะนะคะ ช้า เร็ว แล้วก็หยุดนะคะ โดยการที่ให้เด็กๆนะคะ ฟังและทำตามจังหวะครูแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆคะพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ จังหวะช้า เร็ว แล้วก็หยุดนะคะ เด็กๆลองให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเคาะนะคะ แล้วก็ลองทำตามคุณครูดูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูทั้ง3ท่านนะคะ ก็จะไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย